สวัสดีพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม ตอนนี้เวลาประมาณจักเกือบ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ 18 นาฬิกาแล้ว 6 โมงแลง กับบรรยากาศบนท้องฟ้าตอนนี้นะครับ ว่าสิกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ เบิ่งฟ้า เบิ่งขี้ฟ้ากับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา กำลังอิมาลืดตึงเท่า อิมาลึงตึงตั้ง ไหลมานะครับ นี่อยู่บนหัว กับบรรยากาศยามมื้อแลง ลมมาแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่ที่สิมาซื้อหม่องอยู่คือจุดนี้ครับ แต่บ่ฮู้มันสิตกหรือบ่ตก เอาแต่งสิ่งแต่งของขึ้นรถขึ้นลาเฮา อย่าติงเฮาเมือบ้านเมือซองเฮาบัดนี้ นี่ที่เอาเขาเอาขึ้นรถว่าเท่านี่ ไปขึ้นรถขึ้นลาเฮา ป่าอีมาเลือดคือเท่าครับ ถึงจางไปก็มี สุดท้ายมันสิตกให้เฮาบ่ล่ะเฒ่า
จัก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
บอกบ่ถูก
มันสิตกบ่ล่ะเคอร์ฟิว ฝนสิตกบ่ เบิ่งผู้หนึ่งขึ้นนั่งหน้าก่อน ยามสิกลับบ้าน ทางเมือบ้านครับ ค่ำแล้ว ตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง ทางหน้านั่นล่ะพี่น้อง เห็นหง แสงข้างหน้านั่นแหละ ตะวันจะตกดิน ใกล้สิตกแล้วครับ ทางนี้ก็เป็นขี้ฟ้า แต่บ่มีฝน คาดว่าจะไม่ตก ขวมหัวย้วยๆ ครับ เบิ่งลมพุ้นนะ มีแต่ลม ฮะ ก่อนสิไปไสมาไสก็เก็บผักบุ้งจักบาทหนึ่งสักก่อนครับ มันมีนั่นบ่ละเฒ่าเฮาเนี่ย ลูกๆ รออยู่ที่บ้าน จะมีไหมเอ่ย เบิ่งฟ้าเทิงครับ นี่ก็มีห่างๆ เอา ขออนุญาตลงเกี่ยวจักบาทหนึ่งสักก่อน
เอาเท้าฟ้าว
โคน้ำมันก็ทันได้งาม ก็เลยเล็มออกพ่อ พ่อไปมันได้กิน
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เอาถุงมาใส่น้ำไหมครับ
ก็ได้ได้มือเดียว ใส่ไม่ได้ ขึ้นเขา นี่ล่ะเลี้ยงอันอื่นก็บ่เลี้ยง เลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงให้มันขายได้เนี่ยก็บ่ปากซะยาม
เออ
เลี้ยงหยังกะ มันก็ฮักมันซั่นตัวบัดนี้
พูน พูน
ออกมาทาง
เฒ่า ไปมาไปได้ดอกเนาะ ยังมีผู้เมียค่ำกว่าเฮาอีกอยู่บ่
งามงามมันนั่น ลงมามันก็มีน้ำคือตัวบัดนี้ ก็ท่วมซะแล้ว
น้ำท่วม
ท่านได้ถอดยอดพันธุ์ตัว เปล่า มาแล้วพี่น้อง ลงเม็ดแล้ว มา
เอามาหั่นคือบ่เอาแต่เฒ่า นั่นคือยังไกลมาก โอ้ ตกหลุม
ฟ้าว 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 ฝนสิห้ำทาง สิเปียก ก็ให้มันได้กิน กินเลี้ยงเนาะ กินเลี้ยง หนังอ่อนหนังพอดี นี่ละที่อันคลิปที่ไทยพี่น้องเห็นอัน ปลาผักบุ้งงามๆกันพี่น้องเอ้ย ฝนมา ฝนมาแห้งเลยตอนมาตุ่มมาห้องกันอยู่น้องนี่เนาะ มันก็เลยอัน บวมยอดตัวละบัด อ่ะแค่นี้ก่อน
ฝน
ไปเอา
เกี่ยวกับเกือบเจ้าอยู่ทางนั้นเขา เน่เน่ไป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 ลูกไปไปไปเข้าไปเข้าไป
เดินทางกลับบ้านครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน ตะเวนก็สิตกดินแล้วพี่น้องนะครับมองเหลี่ยมแมบแมบนี่ละใกล้แล้ว แต่ส่วนฝนว่าสิมาหาเฮานี่ มันเป็นยังไงบ่เป็นตะกวมหอมมาบ่บ่ หอมมาบ่ ขาวมาแล้วนะครับ ตกลงเม็ดปอกปอกปอกเอาเพิ่นนี่สลบแล้ว ถือแอร์เย็นๆก็รับแล้ว จักแม่นหยัง บ่มีประโยชน์หยังดอกนี่ เอาดิเงยหน้าขึ้นมาดิ
แล่นหมดมื้อ
แล่นหมดมื้อ
ไล่นกติ
จักขึ้นวางได้จังสิไปหาไล่นกไล่หนู เมียหลายพี่น้องหมดเข้า หาแอร์ ก็สิรับสัตละบัดนี้ บรรยากาศแบบ ครึมๆยามมื้อแลงครับกับชีวิตชาวไร่ชาวนา ประมาณยามมื้อแลงครับหลายผู้หลายคนเข้าไปแล้วตั้งซุมื้อนี่เฮ็ดนาสิ่งเนาะ นาสิ่งไผกับเฝ้าเฮ็ดไผกับเฝ้าวัน
เอาเฮ็ดฟ้าวแล้ว
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วมิดจัดว่าที่นี่อยู่บ้าน ส่วนครอบครัวของพ่อยุทธเยติง บ่ได้อยู่จากมือพี่น้อง วานเขาแล้วพอดีกับหญ้าเกิดบัดนี้
เสียหญ้าต่อ
ไปเสียหญ้าอ้อย หญ้าอ้อยแล้วหญ้าเขาบัดอึ้งตึงบัดนี้ โอ้ยสนุก
บ่ได้เซาเมียเลย
บ่ได้เศร้าเลยปีนี้นั่น ก็จะพัดปิดวงมา มันอยู่บ้านนอนเล่นจักเที่ย เดี๋ยวเบิ่ง จอยขึ้นจอยขึ้น เฮ็ดเวียกหลาย จอยขึ้นหน้าคนเคย ขาวขาว เดี๋ยวนี้ว่าหน้าจนว่าแดง หลาย เข้าหลาย โอ้ยจักว่าลุกขึ้นมาหยังตรงนี้ก็ได้ พุ่น อีผู้งามเหลือกเอ้ย จักว่าซองหาอย่างนี้เลย นั่น ขึ้นรถนี่ต้องนั่งเทียมโซเฟอร์ จังสิไป
ตุ๊กตาหน้ารถ
มั่นใจว่าเจ้าของผู้ดีหลาย เห็นปะ มั่นใจแต่ว่าเจ้าของผู้ดีหลายสิเห็นปะ ข้างกับไตดังปอกรถไป มั่นใจแต่ว่าเจ้าของผู้ดีหลาย ผู้ดีคักมันวะ เออกัดคน เฮ้ยสิขับรถไฟ ทางเข้าบ้านพี่น้อง กับลูกสาวผู้น้อย นั่งหน้า ว่าแต่นั่นบูรถขึ้นมาโลด จักเขาสินั่งบ่นั่ง ผู้ฮ้ายทั้งผู้ฮ้าย ขี้ตมก็เพราะขี้ตม คือสิบ่ตกดอกพี่น้อง จัดไปแล้วครับ เก็บเอาบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาครับ บ้านอีสานบ้านเฮาซุมื้อนี้ทางไปนาก็สะดวกสบายกว่าแต่กี้แต่ก่อน เป็นถนนคอนกรีตพี่น้อง แล่นฮอดท่งฮอดท่า บางหม่องบางบ่อนเส้นทางที่ถ่ายให้เบิ่งที่แรกๆ นั่น ก็เป็นหินคุกอย่างดีพุ้นเด้ ฝนตกฝนลงมาเป็นนาดินทรายน้องก็เลยเขา อ้าว ก็บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สิพาไปไฮ่ไปนา ช่วงนี้มีกิจกรรมพยายามบ้านนั้นบ้านนี้ ฝากกดซับสไครบ์ กดให้กำลังแรงใจ กดกระดิ่งนะครับ ให้กำลังแรงใจทุกๆ คลิปด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ติติงติชมอยากให้พ่อยุทธยายติ่งไปเฮ็ดอีหยังนะครับ หลังจากแล้วไฮ่แล้วนาแล้วพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องไปตามใจพี่น้อง ไปยามผู้นั้นผู้นี้ ไปร้องไปลำหม่องหั้นหม่องนี้ อ้าว กับบรรยากาศมื้อนี้เก็บมาให้พี่น้องเบิ่งเพียงแค่นี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง